พุธกลางวันสวัสดีค่ะ <laughs> 16 ถึง 30 มิถุนาจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณกันบ้างเดี๋ยววันนี้มาเปิดไพ่ดูกันไปนะเดี๋ยวขอดูพลังงานทีละใบเลยนะคะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนาะ16 ถึง 30 มิถุนาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะ โอ้โหใบแรกมา ดูมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกมีความอบอุ่นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงนะคะ คนที่เกิดในวันพุธ กลางวันนะดูเหมือนกับว่า 16 ถึง 30 มิถุนายน 2568 จะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเปลี่ยนใหม่เลยนะเปลี่ยนใหม่ใครคิดจะเปลี่ยนงานมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใครที่ทำงานอยู่แล้วอาจจะมีการเปลี่ยน position เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนรูปแบบของงานอะไรบางอย่างหรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจอยู่แล้วเนาะธุรกิจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างในการที่เคยทำมาเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่เปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบใหม่นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลา15วันของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณหากเป็นในเรื่องของการเงินนะมีโอกาส อาจ จะมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้หรือเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่ที่มันโอเคขึ้นต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่โอเคขึ้นจุดที่ดีขึ้นจุดที่ happy ขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะหากมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โอเคขึ้นนั่นหมายความว่าหากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปคุณอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ที่อบอุ่นหัวใจมากขึ้นอาจจะมีคนมาเยียวยาหัวใจคุณก็ได้นะคะหากสถานะไม่ชัดเจนแล้วอาจจะเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งหรือแม้กระทั่งมีแฟนอยู่แล้วก็แล้วแต่นะคะทะเลาะเบาะแว้งกันมีความขัดแย้งกันอะไรต่างๆมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่โอเคขึ้นคืออาจจะมีการปรับจูนทำความเข้าใจและทำให้สถานการณ์ความรักมันมาอบอุ่นนะหรือว่ามีความอบอุ่นเกิดขึ้นในหัวใจในช่วงเวลา15วันนี้นั่นเองค่ะ เพราะนั้น15วันนี้นะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ทำให้หัวใจได้อบอุ่นขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ